ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนั่นก็คือสเกมใหม่กันอีกแล้วครับผมเย้ฮูฮูนะครับนะก็ก็อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามาอยู่กันใน Lucky Block กับคุณฟ้าเอ้ยคุณข้าวนั่นเองเย้
อ่า ใช่แล้วสวัสดีครับทุกคน
อ่ามาอีกแล้วนะครับผมนะเอ๊ะทำไมครั้งนี้เป็นคุณวะเนี่ยฮะ
เอ่อเพื่อนหนีเที่ยว
อ๋อคุณฟ้าหนีเที่ยวเองเองนะก็โอเคก็นะก็แน่นอนนะหลายคนก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิด lucky block ทั้งหมด แปดสิบ กล่อง เพื่อปะทะกับน้องมิสลินเองอ่านี่โอ้โหโดนขังอยู่แล้วนะครับวันนั้นก็สำหรับกติกาก็เหมือนเดิมนะครับเราทำการเปิด
แล้ว
แปดสิบ กล่องนะจากนั้นเนี่ยเราจะนำของในกล่องมาปะทะกับมิตสึริแล้วก็จากนั้นก็จะมาสู้กันเองนั่นเองนะครับนะก็ครั้งนี้เนี่ยเรามากันใน lucky block อสูรจันทรานะเออมามาเป็นอสูรกันบ้างนะครับเพราะว่าแบบเราเป็นสลักไปหลายรอบแล้วไงนะเออแบบขอเป็นอสูรบ้างนะเออโอเคเบิร์แล้วอสูรข้างขึ้นนะครับเป็นเด็กมันวุ่นกันดีกว่าอ่ะไม่ใช่
เอ่อ เป็นข้างแรมอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ละนะโอเคคุณพร้อมยังคุณพร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วมา
อ่าพร้อมแล้วนะครับโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็
กล่องไหนอะกล่องนี้แล้วกัน
อ่าโอเคสามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคครับนะแล้วก็นี่นะกินเลือดเราต้องกินเลือดสักจุดหนึ่งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ใช้พลังของอสูรได้นะโอ
เลย
Okay.
เคมา
เอ
ไปครับนะมาเริ่มดีกว่านะตอนนี้มีทั้งหมดเอ้ยแปดสิบกล่องมาเริ่มกล่องแรกเลยดีกว่าปึ๊บอืมขอติกะมามาทำไมนะฮะโอ้โหบล็อกทองบล็อกทองมาทำไมโอเคโอ้ยเอ็นกล่อง
ไอ รีบเถอะ
Ender นะเดี๋ยวนะไหนมีบล็อกทองละอ่ะบล็อกทองห้าบล็อกใช่ไหม
โอ้คุกกี้เป็นร้อย
โอ้โหนี่ดีแล้วนะเราต้องหาอาหารเองด้วยนะรอบนี้
หาอาหารหน่อยหาอาหารหน่อย
โอเคนี่ก็มี enchant table นะแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะโอเควู้บล็อก
หน่อย
diamond ดีนะแต่ว่ามันช่วยอะไรปะวะไม่รู้นะโอเคอุ้ยได้แล้วนี่ครับนะได้เบอร์ศูนย์โออิอากาศะมานี่นี่ยิงไปหนึ่งทีนะเออเอาดีมามานะซึ่งครั้งนี้นะของที่ได้ที่สุดก็น่าจะเป็นมรสุมโลหิตของ Demon King นะครับนะคือของทันจิโร่นั่นเองนะมาไปไปไปรีบสุ่มกันดีกว่าโอเคนี่หัวกล่อง
ตังเอาอ่านมาไหม
อันมาเอาไปทำอะไรวะ
เอาไหม
ขี่ม้า
ขี่ม้าไง
<laughs>
เออ
ที่เกียจเดินขี่ม้านะเอ้าโอเคมาตอนนี้เหลืออยู่แปดกล่องใช่ไหมอันนี้ผมเอานี่เลยผมยัดยัดหมดนะฮะตอนนี้โอ้โหบล็อก diamond ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ปึ๊บนี่โอเคนะมาฮะไปกันนะตอนนี้ผมเพิ่มโชคหมดแล้วนะเดี๋ยวดูดิมันจะมีโชคจริงหรือเปล่าโอเคเปิดมา
กล่องดวงดีไม่มีคำว่าดวง
มันคือมันบวกดวงนะแต่ว่า
อุ้ยโอ้โหกล่องดวงดีทีนทีเลยเหรอเนี่ยเออ
อื มคุณไปเปิดไหนวะนะ
โอ้ย ไม่ใช่สูตรตายไปแล้วเปิดอยู่แถวๆภูเขานั่น
แล้วประเด็นคือตอนนี้คือแบบผมไม่มีอาหารนะอาหารผมหายไปไหนไหมอาหารผมหายไปไหนหมด
แบ่งไหมฮึ
โอเคเดี๋ยววิ่งหาอาหารกันนะตอนนี้เปิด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 ขออาหารนะอุ้ยโอเคอู้
แบ่งไหมฮึ
ว้าวได้ชุดของกูจิโบมานะโอเคสวยงามนี่ได้ชุดมาแล้วนะแต่ว่าผมไม่ต้องการตอนนี้โอเคผมพอเพิ่มรักก่อนนะผมขออาหารกันอาหารลูกอาหารเปิดมาอู้โอเคมาได้อู้ได้อะ
อู้ดาบ กินมันฝรั่งเน่า
โอเคถือว่าเป็นของดีอยู่นะไปเปิดต่อนะมีนาฬิกาอีกแล้วทำไมไม่ได้อยากจะดูเวลาเลยนะโอเคตอนนี้หกสิบกล่องปุ๊บอุ้ยโว้ my god
น่ะ แต่วันนั้นคืออะไรกัน
ของดีมีคุณภาพของดีมีคุณภาพไปต่อนะตอนนี้เปิดต่ออ่าโอเคได้ได้เฮมานะดีดีดีสงสัยต้องคาบขนมปังละ
<chuckles> โอ้ยตกใจ
แล้วต้องเป็น lucky block
<chuckles> เอางั้นเลยเหรอ <chuckles>
ไม่เป็น lucky block ที่ต้องที่ต้องตัดไม้นะ
ไม่มีอาหารเลย
เออตัดไม้อะตัดไม้คาบขนมปังก่อนแล้วกันนะแม่งไม่ได้จริงนะไม่มีอาหารกินเลยเดี๋ยวมา
ว้าว
ปื้บางแล้วก็วางอย่างนี้นี่เอาอาหารมาเอาอาหารมาซะโอเคนี่คุณ
เดี๋ยวตังค์มีแต่เนื้อเอาป่ะ <chuckles>
เฮ้ยคุณนี่ก็รวยเกินเดี๋ยวไปต่อไปตอนนี้ห้าสิบแปดกล่องได้ปึ๊บเปิดต่อโอเคได้ไข่มังกรมานะไม่สนใจเอางี้ผมเพิ่มโชคเอ้ยผมเพิ่มโชคดีกว่าโอเคเพิ่มโชคเพิ่มโชคโอเคมาปะนะมีทั้งหมดสิบห้ากล่องปึ๊บห้าโอเค luck หนึ่งร้อยนะนี่ผมอัพ luck จะไม่รู้จะอัพยังไงแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอะไปเออคุณเปิดอะไรแล้วคุณเปิดของทิ้งขว้าง
คือพูดตรงๆนะ <chuckles> ไม่ mod นี้นะแบบไม่เคยหวังกับไอ้ลักร้อยเลย <chuckles> ไม่เคยเลย
เอ้ยแล้วนี่คุณไม่เอาไอ้นี่เหรอคุณโยนทิ้งเลยเหรอเนี่ย
อะไรนะ ไม่ได้โยนทิ้งก็ไม่เก็บไอ้
เนี่ยมันพื้นเนี่ย
กล่อง เอ้ยอากาศะ <laughs> โอเค
ไม่คือโยนทิ้งทิ้งขว้างว่ะแม่งเอ้ยโอเคไปต่อแบบตอนนี้อู้ว้าวแอปเปิลทองโอเคสวยงามนะโอเคผมเอา luck มารัวๆ
เปล่า เออ เป็นไอ้ดอกไม้อะ
luck รัวๆเหมือนดอกไม้ยังไงวะนะ โอเคได้แอปเปิลทองอีกแล้วนะโอเคดองมาเฮ้ยตอนนี้เราไม่มีมนต์อสูรโลหิตอื่นโผล่เลยเหรอวะมีแค่ผมได้อาคาสาเหมือนกันอะไปเปิดต่อไปตอนนี้มีบล็อก
เหมือนไอ้ดอก ป๊อปปี้อะ
emerald นะไม่ได้ช่วยต่อมาปุ๊บโอ้ยเอาดิมาดิไปไหนมาไหนมานี่มานี่นี่แกคิดว่าแกเฟี้ยวเหรอวะพี่แกเฟี้ยวเหรอพี่แกเฟี้ยวเออซัดซัดหน้ามันเออเออมันซัดหน้ามันนี่นี่โอเคมันนี่โดนไปโดนไปเจ็บดิเจ็บเจ็บดิเออเอามันเอามันเออ
โอ้โห ไอ้ตาอย่างนั้นเลยนี่เฮ้ย มาแล้ว ช่วยแล้ว มาจะมวยอือ
เออเออเออสวยงาม
อุ้ย ไปไหนแล้วโอ๊ย โอ๊ยเอออยากไปดู
เยอะนะโอเคไปต่อนะตอนนี้เหลืออยู่เหลือไม่เยอะแล้วไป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 ตอนนี้บวก luck ไม่มีนะโอ้ เทียนทีใจเย็นใจเย็น
อย่าบอกนะโอโอเคโอเค
เกือบแล้วนะ
ทีทีไม่ตายเว้ยไม่กลัวละวันเนี้ยเลือดเยอะ
เออแต่วันนี้เลือดเยอะ
เลือดเยอะชิล
เยอะจริงเยอะจริงนะโอเคไปต่อนี่ไม่มีมนต์อสูรโลหิตตัวอื่นเลยหรอไม่ให้กับอาคาสะอย่างเดียวไม่ได้นะคุชิโบอะไรเงี้ยผมหน่อยก็ดีนะโอเคเปิดต่อนะตอนนี้
เลือดเยอะ
luck เราเหมือนไม่ค่อยจะมีเลยนะดวงเนี่ยดวงไม่ค่อยมีโอเควิมีอาหารโอเคอาหารมาก่อนแล้วก็ตอนนี้
มีเบ็ดตกปลาเอาไปหาปลาไหม
เดี๋ยว
นี่
อะไรก็ดูจีอู้ว้าวได้ดาบของน้องใครกับครูมาโอเคดีหน่อยค่อยดีหน่อยนะแต่ว่าไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมฮะ โอเคเอางี้มาฮะเปิดเปิดปึ๊บอือหือโอ้ว้าวอสูรมือโอเค เอามาทำไมนะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันโอเคเวลาเรียบร้อยตอนนี้ไหนๆก็มาแล้วอะเพิ่มโชคอันหนึ่งเพิ่มโชคอีกไปเพิ่มโชคปึ๊บโอ้ว้าวมรสุมโลหิตของน้องเนสโกไปแล้วตอนนี้เหลืออีกสี่สิบเอ็ดกล่องนะยาวไปนะสี่สิบเอ็ดกล่อง
Okay.
ปึ๊บอาหารแกนะแต่มันเป็น โอเควิดาไพโลก็มาวิดาคิก็มาแต่อยากจะได้เนี่ยอยากจะได้มรสุมโลหิตไอของโคคุชิโบนะเปิดต่อตอนนี้อาหารเริ่มเยอะละตอนนี้อาหารเริ่มเยอะต้องการมรสุมโลหิตนะโอเคตอนนี้ผ่านไปเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยเหลือสามสองกล่องแล้วนะโอ้โหยังเกลืออีกอ่ะโอเคไปเปิดต่อปึ๊บอืม เป็นล็อกเอาไว้ดีกว่านะโอเค อันนี้มีเนื้อซอมบี้นะไม่ได้สนใจ มีกล่อง Ender Chest Ender Chest อู้ว่ามี Enchant อีกแล้ว Enchant เอามา Enchant ชุดก็ไม่ได้เว้ย
ไหนไหนไปดูตังค์หน่อยดีกว่า
โอเคคุณเปิดเสร็จแล้วเหรอ
ตังค์หน่อยแล้ว
โอ้รีบเกินนะโอเควิธียาอีกแล้วนะปึ๊บนี่นี่คุณเอายาไหมคุณเอายาไหมนี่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 
อ่านไวกันวะ แลกกับอันมาไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาผมไม่ต้องการเนี่ยผมให้คุณเลยให้คุณฟรีเลยเนี่ยผมใจบุญนะเอาไปไป
อะไร
นี่อันนี้เออเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช้นะ
อ๋อโอ้โห โยนทิ้งเลย
เอาเฮ้ยเสียของสายของดีนะโอเคไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ยแกเบิร์ดแกเบิร์ดแก
โยน โอ้โห เนี่ยบ่อลาวาอยู่เนี่ยตังโยนโชว์
ไหน ไหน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 อ่ะโยนโยนโยน
นี่บ่อลาวา ไปเลยเฮ้ยโอ้โห ใช่ครับลงมาสองบล็อกทอง
ไม่ตายด้วยนะ โอเคเปิดต่อได้โอเคอุ้ยอือได้ของอาคาสะอีกแล้วนะฮะอาคาสะอีกแล้วโอเคไม่มีปึ๊บอือรอบนี้เกลือมากเกลือจัดจัดเกลือจัดโอเคอุ้ยได้นี่มาได้ยาบามาดีฮะดีอยู่ดีอยู่เนสโกะอีกแล้วไม่เอานี้เหลืออยู่อีกสิบสองกล่องสุดท้ายแล้วก็จะไปหมดเร็วจังวะไม่ทำอะไรเลยโอเคสิบเอ็ดโอเคสิบโอเคโว้ แรกอีกแล้วไม่เอาไม่ต้องเพิ่มลักละดูที่ดวงเนี่ยโอเคชุดอีกแล้วนะฮะชุดโกกิโบคุณเอาไหมคุณเอาไปเลยเนี่ยมาต่อนะไม่มีนี่เหลืออยู่หกกล่องสุดท้ายกดมีข้าวหน้าเนื้อข้าวในเนื้อขอหน่อยละกันเป็นโตนะเป็นโตโอเคหกกล่องห้ากล่องสุดท้ายโอเคสี่แครทองโอเคแครทองเอามาเอา
แพนเค้กแพนเค้กอยู่นี่
โอเคก็ถามนะสามแล้วสองโอเคดาวไพโรแล้วก็กล่องปึ๊บโอเคและกล่องสุดท้ายขอร้องโคคุชิโบโคคุชิโบหรือเดมอนคิงหรืออะไรก็ได้มุซันมาเถอะฮึบ แล้วทำไม ทำไมมันต้องเป็น
อะไรก็ได้
มันเป็น เอออะไรก็ได้จริงนะครับวันนั้นก็โอเคเรียบร้อยแล้วเปิดครบแล้วนะฮะเอ่อแปดสิบกล่องนะจริงรู้สึกว่าเกลือมากเลยรอบเนี้ยคุณคุณได้บอทเดมอนอาร์ตใครมาบ้างเนี่ย
จัดให้ เออได้เนซึโกะแล้วก็ลุย ลุยแล้วก็อืมมีใครอีกวะ
อืมมีด้วยด้วย
โซฮาคุเทนใครเอ่ยใครคือโซฮาคุเทน
เอาจริงเอาจริงผมลืมไปแล้วเนี่ยว่า <laughs> ไอ้บอทเดมอนอาร์ตมันมีอะไรบ้างนะครับว่าผมมันเยอะมากจริงแต่ว่าเราดูไม่ค่อยได้เลยแล้วโอ้โหอันมาเต็มพื้นเลยเนี่ย
เออมันเยอะอยู่นะ <laughs> มัน drop มาเป็นร้อยเลยใครจะเก็บ <laughs> ไม่ไหวเยอะเกิน
เคลียร์ของก่อนแล้วกันแล้วก็โอเคมามาเอางี้เอาของใส่กล่องกันดีกว่าโอเคมาเคลียร์ของก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างปึ๊บใส่อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคลียร์ก่อนเลยนะฮะจากนั้นนะก็เอามาเอาของมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้มาฮะจัดของมาดีๆก่อนปึ๊บ
เอ๊ะ
Okay.
โอเคประมาณนี้กันประมาณโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย กดผิดโทษที
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นโอเคปึ๊บแบบนี้แบบนี้ฮะน้องนิสโกมาอ่ะโอเคเรียบร้อยผมว่าของผมได้เป็นเซตประมาณนี้แหละนะมันดูมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ของผมอะอ่ะโอเคคุณโอ้
จัดให้
ใส่หมวกด้วยเหรอ
ดูดูดูดิตึ๊บตึ๊บนี่มีนี้ด้วยนะแล้วมีนี้ด้วย
ใส่หมวก อ้าวอุ้ย
นี่อ่ามี อ่าเป็นไงล่ะ
อุ้ยคุณไปเอามาตอนไหนมาเนี่ยโอ้ย
งง งงกันหมด
ทำไมผมไม่ได้เลยวะผมรู้ละดวงมาอยู่ที่คุณหมดแน่เลย
งงกันหมด
อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคแล้วโดนมาพอเราเปิดครบแล้วก็ถึงเวลาแล้วนั้นที่เราจะมาปะทะกับน้องมิสซิกันดีกว่าพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมนะ
มามา แล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งปึ๊บโอเค
โอเค
โอ้โหตีแล้วนะมาเปิดไปเปิดโอ้โหเปิดมาแล้วนะวิ่งไล่แล้ววะนี่มามาเปิดอักษะโอเคตอนนี้มามานี่มาที่นี่มานี่มาที่นี่มานี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอุ้ยแรงแรงมาที่แรงแรงมากมาตีหนึ่งทีนี่โดนไปดีโดนไปดีไม่ได้เจ็บดีเจ็บเจ็บเจ็บเอายาฉบับด้วยเอายาบาไปกินโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรับผมวะมันตกรูมันตกรูโอ้ยโอ้ยไม่ใช่เอานี่ไปกินเออโดนลูกศรไปดิสอนไปดิเจ็บดีเจ็บดีอุ้ยไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยมันเอาโอ้ยมันเอาแน่มันเอาแน่เดี๋ยวตกหลุมโอ้ยก่อนมันจะตายผมจะตาย
โอ้โห ใจเย็นๆเลย เฮ้ยใจเย็นเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามา ลงไปเรียก ลงไปเรียกล่าง มาเป็นล้าน
โอ้ยก่อนโอ้ยก่อนโอ้ยก่อนใจเย็นใจเย็นเย็นไม่ได้ไหนมานี่เอานี่ไปกินเออโดนโดนไปดีโดนไปดีโดนห้ามฮิวไปนะโดนห้ามฮิวไปทีนี้มานะอือหือกระต่ายมีท่าอะไรบ้างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วโอเคเออมา
โอ๊ย ไม่รู้เหมือนกันลืมหมด
มา มานัวหมดมาผมนัวหมดนะฮะทีนี้มา
ไอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาปุ๊บ นี่มีท่าด้วยเอาตายแล้วเหรอ
เออนี่ตายแล้วเนี่ย <chuckles>
ง่ายเกิน
ง่ายเกินไป
อ่ะ
<chuckles>
ก็โอเคครับนะมันเนี่ยคุณไปรังแกคนที่ตกหลุมอ่ะเออรังแกตกหลุมไม่ได้เลย
เอาหลักความรัก
สคำละ
ตกหลุมรักกันไปดิ
เออตกหลุมรักเออตามชื่อนะแล้วก็ตกหลุมไปนะครับแล้วก็โอเคเรียบร้อยครับนะก็เรียบร้อยตบมัสดีได้แล้วนะมันแบบมันดู easy อย่างนะเออก็แบบเราเป็นอสูรนะเราไม่ไม่คืออสูรเนี่ยแล้วก็สองคน
มันมันง่ายว่ะ เออมาศูนย์สองตัว
แม่งลุมด้วย
อาวุธโคตรโกง
ใครจะไปรอดนะ
บูชิโบ <chuckles>
โอเคนะมาตาเราว่างดีกว่านะต่อไปก็ถึงสิทธิ์ของเรานะคุณไปฝั่งนู้นเลยเออฝั่งนู้นเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน
อ๋อ โอเค
โอเคมาเปิด พี พี แล้วนะมาคุณพร้อมยังพร้อมยังพร้อมหน่วยยังฮะ
แป๊บกินข้าวก่อนกินเลือดไหมหรือยังไง
เตรียม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกินเลือดไม่ต้องกินเลือดเออกินทำไมกินทำไมโอเคพร้อมยังพร้อมยัง
โอเค อ่ะ
โดนไปนะโดนไปนะ ปึ๊บโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งเดินไปเลยโอเคจะนี้มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้
มาแล้ว
หนุ่มมาไปหนึ่งทีนี่โดนไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิเออมาดิ
อืม
มาดิมาดิเออโดนไปโดนไปอ่าคุณจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยไปไหนวะหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วเอาตายแล้วเหรอ
นี่ยังไม่ตาย
เอายังยังไม่ตายยังไม่ยังไม่ตายได้ยังไม่ตายใช่ไหม
หวาดกัน
ไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหมถ้ายังไม่ตายแล้วก็ต้องเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อย
ไหนอะ
นี่ โดนไปเอ้ยโอ้โหโอ้โหมันระเบิดเหรอ
อะไรไม่รู้เฮ้ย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 
พลังเหรอระเบิดพลังเหรอระเบิดพลังเหรอนี่นี่ระเบิดพลังเหรอไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปหนีไปไหนจะหนีไปไหนเออนี่เจออากาศไปเออ
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา ยัง
เออยังยังอีกยังยังอีกยังเออเรียบร้อย
ยังรอดอยู่ โอ้
ก็แบบธรรมดาครับคนมันเก่งงี้แหละ คุณไปเกิดได้ไหม
ไม่ได้ใช้ดวงเลย <chuckles> อยู่เนี่ย
เออใช่ป่ะเออผมแล้วไงแบบคือมันไม่ได้อยู่ที่ของครับอยู่ที่ฝีมือนะเอออยู่ที่ใครคนควบคุมมากกว่าใช่คือคนที่อยู่หลังคีย์บอร์ด
อ๋ออยู่ที่ฝีมือ <chuckles> อยู่ที่ความแรง <chuckles>
ครับอะไร เกี่ยวหรอวะฮะนี่เอานี่ไปกินดิเออชอบมากเลยเนี่ยไม่ได้จับนานละไม่ได้จับนานไม่ได้จับนานขออีกสักทีนี่
ลง ไม่ได้ ติดใจอย่างนี้
<laughs> ไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วก็อ่ะโอเคครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิด lucky block ปะทะน้องมิสในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะ
งง
เออก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยไปปะทะกับตัวละครไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับนี้ผมก็จะเบอร์เซียคุณอ่าคุณข้าวนะครับแล้วขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับเจอกันหน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้า
บาย
บ๊ายบายอือหือ